2543 ยกเป๋นวัดตี้สมบูรณ์ สร้างอุโบสถ สร้างอย่างสมบูรณ์ พอหลวงพ่อท่านมรณะไป พระอาจารย์ก็ได้ดูแลแทน เนื้อที่ประมาณ 100 กว่าไร่ เต้าๆ กับห้าดวงนะ ติดกั๋นเนี่ย ถ้าสามเณรจะศึกษาประวัติก็ต้องไล่จากนี่มา นี่เริ่มรูปตี้ 1 ไล่มานี่ มันจะมีรูป แต่พระอาจารย์จะเอาหนังสือหื้อไว้ศึกษา ไว้ตี้ หื้ออาจารย์เล่ม หื้ออาจารย์ใหญ่เปิ้นไว้เล่มโรงเรียนเล่มนึ่ง ก็หื้อสามเณรไว้ศึกษาเนาะ อันนี้ประวัติอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ย ตั้งแต่อันเนี้ยมาเนี่ย มีรูปภาพก็อยู่ในนี้ ตี้ฝาผนังเนี่ย ก็อยู่ในนี้หมดละ แล้วก็ภาพนี้คือภาพที่ อะไร ชื่ออะไรนะ ไอ้อาจารย์ไพศาลนี่ เนี่ย อาจารย์ไพศาลเป๋นนิมิต โยมเป๋นหื้อ ตี้ทำหนังสือเนี่ย เป๋นหื้ออาจารย์นิมิต เป๋นหื้อหันเป๋นรูปแบบนี้ เปิ้นก็เลยหื้อออกแบบวาดรูปเป๋นรูปเจ้าแม่ แต่รูปตี้ รูปปู๊นนี่คือหลวงปู่ครูบาวงศ์นิมิต หื้อช่างเปิ้นวาดนั่นน่ะ คือคล้ายๆ ก็น่าจะออกจะคล้ายๆ กั๋นนะ อันนั้นน่ะ รูปตี้ในกรอบนั่นน่ะ นั่นน่ะ รูปนั้นคือหลวงครูบาวงศ์นิมิต แล้วให้ช่างวาด แต่รูปนี้อาจารย์ไพศาลนิมิต อาจารย์ตี้อยู่ละปูนตี้ดังๆ น่ะ เป๋นนิมิต อยู่ในเนี้ย เนี่ย ในหนังสือเนี่ย เนี่ย อาจารย์ไพศาลเนี่ย ก็อ่ะ หื้อฝ่ายตั๋วแท้ๆ หื้อมอบหื้ออาจารย์ไว้เล่มนึ่งไว้โรงเรียน ภาพนี้มันจะชัดเจน ประวัติต่างๆ จะอยู่ในนี้หมด มีประวัติของครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา หรือว่าครูบาวงศ์ตวย อยู่ในนี้ นี่อาจารย์ครับ เดี๋ยวไว้ตี้โรงเรียนฮะ อาจารย์ไว้เล่มนึ่งครับ
ห้องสมุดเนาะ
ครับ แล้วอันนี้ก็หื้อ ถ้าว่าสามเณรเปีย อันนี้กั๋นละก็ค่อยคืนอาจารย์นี่ก็ได้ ครับ เพราะว่ามันมีจ๋ำนวนจ๋ำกัด <laughs> จะแจกกู้คนเนี่ย มันบ่ปอ ถ้าหมดแล้วก็คือหมด อันนี้ ม.1 ก็ ม.2 นี่ครับ อ๋อ ม.1 อ๋อ พวกกับพอได้นักอยู่เนาะ ตี้อยู่โรงเรียนมีก่อครับ ม.1 อะ ตี้
โรงเรียนมีต๋น เฮ้ย กี่ต๋น
อ่านไปมันก็ได้ความฮู้ก็ม่วนไป ไล่ไป เรียงเนี่ย มันจะมีเถิงไอ้ 90 กว่ารูปมาบรรจบตรงประตู๋หั้นน่ะ เดินรอบศาลานี่ อ่านประวัติของเจ้าแม่ตั้งแต่เปิ้นเริ่มมาสร้างเมืองตรงนี้ ครับ ครับ ไป
ลูกเจ้าแม่ มันชันมากลูก มันแบบชันมาก แล้วชาวบ้านปูทางคืออิฐ อุ้ย อุ้ย ประมาณนั้น มาเรื่อยๆ เราอีหุยนะ เมื่อก่อนน่าจะหุยนะ อีหุย อีหุยเนาะ เหนื่อยนะครับ เหนื่อย มาถึงนี้ครับ เดินทางมาถึงภาพที่ 15 ลูกเรียนลูกนะครับ ช้างเกิดชำรุดพระนางจึงหยุดพัก ปลดลงซ่อมแซมที่ต่อมาเรียกว่าบ้านแม่แซมนะครับ ที่จริงคำว่าซ่อมแซมก็เพี้ยนมาจากเป็นแม่แซม บ้านแม่แซมนะครับ ดูครับที่อาสนะของเจ้าแม่นะครับ มานี่ต่อ 16 นะครับ เมื่อซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือซ่อมที่บัลลังก์นั่งนะ แล้วมาถึงที่แห่งหนึ่งนะครับ เจ้าพันอยากจะพักบ้างนะครับ พอกดหัวช้าง แต่ช้างไม่ยอม ช้างไม่ยอมก้มหัวลงครับ ต่อมาที่นั้นเลยเรียกว่าทุ่งหัวช้าง คืออยากจะพักนะ คนเจ้าพันคือคนนั้นอยากพัก อยากกดหัวลง แต่ช้างไม่ลง เขาเรียกว่าทุ่งหัวช้างนะครับ เพราะว่าช้างยังเดินต่อนะครับ และแล้วมาถึงแห่งหนึ่ง พลายมงคลก็ได้หยุดเดิน ช้างจึงสั่งน้อมหัวลง ต่อมาเรียกตรงนั้นว่าบ้านขวง บ้านขวง เคยทุ่งหัวช้าง เคยไปละ เคยไปไหมทุ่งหัวช้าง มันจะเขียนว่าประวัติตรงนี้หมดเลย